อ่า สวัสดีค่ะ Jutaporn .k บุญมานะคะ รหัส ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองศูนย์ศูนย์เก้าสี่ วันนี้จะมาประกอบชิ้นงานที่ชื่อว่าจักรยานนะคะ โดยจะประกอบส่วนล้อหน้ากับล้อหลังเข้าด้วยกันนะคะ ไปเริ่มเลยค่ะ อ่านะคะ ก็เปิดไฟล์ส่วนประกอบล้อหลังเข้ามานะคะ จากนั้นก็ใส่ชิ้นงานที่เป็นส่วนประกอบล้อหน้านะคะ อันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ มันแค่เอามาประกอบกันเฉยๆ เพราะว่าเราได้ทำที่ประกอบแล้ว แล้วก็เมทตรงผิวตรงนั้นกับตรงเฟรมตรงนี้นะคะ เมทให้มัน concentric กัน ติ๊กถูกค่ะ อ่า แล้วก็เลือกผิวขอบหน้าตัดกับหน้าตัดให้มัน coincident กัน ติ๊กถูกค่ะ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ จักรยานเรา ขอบคุณค่ะ